เราจะมาแจกไอดีพี่ก๊องแก๊งกันนะครับ เขียนตามผมเลยครับ เงียบเงียบเงียบ เขียนว่า อะไรนะ ไม่ใช่ พี่ก๊องแก๊ง M I R O
W ไม่ใช่เหรอ
M I R
W
โอ้ยไม่ใช่
ไหน M อ่ะพี่
M I R
M ตัวนี้ไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
แค่นี้ก็ผิดเฉย
M I R
W
ออกไป
บิ๊กมันเป็น W
J แล้วก็ N N L
แค่นี้ดูว่าจะมี
นี่ครับ กดเข้าไปที่รูปแล้วก็เพิ่มเพื่อนบอกเพิ่มเพื่อนเน็ตเช้าอ่ะ ขึ้นหน่อยเพิ่มเพื่อน
บอกว่า W W
ตอนแรก W นะครับ พูดผิด นี่ครับ มันก็เป็นแบบนี้
ไปยิงปืนละ
นี่นะ เน็ตช้าเดี๋ยว ไม่ กดบล็อก เพื่อนๆสำหรับที่นี้ก็ไปแค่นี้ครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามและกด subscribe กดไลค์กดแชร์ อะไรนะ กระทืบไลค์อย่าลืมกระทืบไลค์อย่าลืมอย่า ให้ถึงให้เยอะที่สุดนะครับ บาย